ครับ สวัสดีครับ พี่น้องทุกผู้ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับ มื้อนี้เซียงยาพาเลาะก็มีแนวทางนะครับ แนวทางเด่นๆ มาให้ครับ แนวทางเด่นๆ เนาะครับเนาะ เป็นงวดวันที่ 1 มิถุนา 66 เด้อครับเด้อ ครับ เป็นด่วนๆ ฟ้าวๆ ล่ะครับ ครับ จากเมืองอิสราเอลเนาะครับเนาะ ของหลานชายครับ ของหลานชายเมืองอิสราเอลครับ อันนี้ของหลานชายงวดที่แล้วของเพิ่นก็เข้าอยู่ครับ ของเพิ่นก็เข้าอยู่ 03 ล่ะครับ 03 เต็มๆ ล่ะครับ วงกลมให้พร้อมครับ เน้นให้พร้อมครับ เลขเพิ่นก็ดีก็เด่นมาตลอดอยู่ครับ เลขหลานชายเมืองอิสราเอลเนาะครับเนาะ ผู้ใดเบิ่งก็ผู้นั้นก็ได้ล่ะครับ ครับ ผู้ใดบ่เบิ่ง ผู้ใดกดผ่านก็บ่ได้ครับ อันนี้มันเป็น ผู้ใดติดตามเซียงยาก็คือสิได้ติดตามมาเรื่อยๆ อยู่เนาะครับเนาะ ก็สิได้นำเมืองอิสราเอลอยู่ครับ เมืองอิสราเอลเพิ่นก็ได้มาเรื่อยๆ ครับ หลานชายเนาะ หลานชาย ปีที่แล้วของเพิ่นก็ถืกมา เพิ่นก็ได้อยู่ 300,000 เนาะครับเนาะ ปีที่แล้วนะ ปีที่แล้วเพิ่นถืก 300,000 ก็เว้าไปเว้ามาก็ มันก็คือว่าแหละเนาะครับเนาะ มันก็เว้าแตะโดนครับ เพิ่นเข้าสามโตปีที่แล้วเนาะ ที่ผมจำได้ก็เข้าสามโต ก็บ่ได้ลงคลิปช่วงนั้น เซียงยาก็ยังบ่ได้เปิดช่องเนาะครับเนาะ ครับ อันนี้เป็นชุดเต็มของหลานชายเมืองอิสราเอลนะครับเด้อ ครับ เป็นชุดเต็มของเพิ่นครับ ชุดเต็มของเพิ่นก็เบิ่งไว้จับไว้เด้อครับเด้อ ครับ เลขเพิ่นก็ส่งมาโค้งสุดท้ายแล้วครับ ชุดนี้เป็นโค้งสุดท้ายของเพิ่นครับ เลขชุดเต็มของเพิ่น เพิ่นก็วงกลมมาให้ 19 06 ครับ 06 เลขสามตัวก็ 19 912 นะครับ 912 เนาะครับ จับไว้ครับ แคปหน้าจอไว้ ผู้ใดเข้ามาแล้วครับ คันมาบ่สิได้พลาดเนาะครับเนาะ ก็เพิ่นก็ให้มาแล้วนะครับ อันเป็นโค้งสุดท้ายของเพิ่นก็ 14 ครับ เพิ่นวงกลมมาให้เนาะครับเนาะ เลขสองตัว 82 148 ครับ ตัวรองของเพิ่นก็ 028 เด้อครับเด้อ ครับ อันนี้เป็นชุดเต็มของเมืองอิสราเอลครับ เอามานำเสนอให้ FC เบิ่งครับ เพราะเป็นแนวทางเนาะครับเนาะ ครับ อันยืนยันเป็น ถือว่าเป็นชุดสรุปก็ได้ครับ เป็นชุดสรุปของเซียงยาพาเลาะเนาะครับเนาะ ครับ อันนี้เป็นชุดเต็มของเมืองอิสราเอลครับ ก็เพิ่นให้มาแล้วล่ะครับ เป็นโค้งสุดท้ายของเมืองอิสราเอลครับ อันนี้ 028 ครับ 028 เลข 3 ตัวเป็นเลขรองนะครับเด้อ แต่ว่าเพิ่นสิโค้งมาให้ก็มีตัวใดแน่ก็จั่งเข้าไปเบิ่งนำกันครับ เป็นชุด อันนี้เป็นชุดเต็มนะครับเด้อ นี่ครับ ชุดเต็มของเมืองอิสราเอลครับ งวดวันที่ 1 มิถุนาครับ 66 แหละครับ ของเมืองอิสราเอลเด้อครับเด้อ ครับ หลานชายเซียงยาก็นำเสนอมาให้เอฟซีเบิ่งครับ ต่อไปก็สิเป็นโค้งสุดท้ายของเพิ่นแหละครับ ครับ โค้งสุดท้ายของเพิ่นเนาะครับ ก็วันที่ 1 มิถุนา 66 ล่ะครับ เพิ่นให้เป็นโค้งสุดท้ายเมืองอิสราเอลนะครับเด้อ ครับ เลขของเพิ่นก็ตัดมาแล้วก็บ่หลายตัวดอก บ่หลายคู่เนาะครับเนาะ ครับ อันนี้เป็นชุดเต็มครับ อันนี้เป็นโค้งสุดท้ายของเพิ่นเนาะครับเนาะ โค้งสุดท้ายของเมืองอิสราเอลมีตัวใดแน่ เซียงยาก็สิอ่านให้เอฟซีเบิ่ง ได้ฟังนำกันเนาะครับเนาะ ครับ 80 ครับ เลขสองตัว 80 90 80 90 92 82 ครับ ตัวเพิ่นเน้นมาให้ก็ 91 แหละครับ เพิ่นเน้นมาให้เนาะ 91 เพิ่นเน้นมาให้ 92 ครับ เป็นตัวรอง 91 เด้อครับเด้อ ครับ เลขของเพิ่นนี่ก็สิไปทั้งบนทั้งล่างเด้อครับเด้อ ครับ ไปทั้งบนทั้งล่างครับ เพิ่นก็บ่มีบนมีล่างแหละครับ เฮาก็เบิ่งไว้ สิเล่นบนก็ได้ สิเล่นล่างก็ได้ครับ ลอตเตอรี่หาเบิ่งครับ รางวัลที่ 1 ก็อยู่ในนี่แหละครับ จับเบิ่งครับ ลอตเตอรี่ครับ มีตัวใดแน่ ตัวใดงามครับ ก็เลข เพิ่นให้มาห้าคู่หนึ่งครับ ห้าคู่เนาะครับ เลขของเมืองอิสราเอลเพิ่นให้มาห้าคู่ เพิ่นจับคู่เลขสามตัวก็มา 902 ครับ 902 เนาะครับเนาะ 902 082 ครับ 082 ครับ เลขสามตัว 082 902 ครับ เลขสามตัวของเพิ่นบ่หลายครับ ครับ ของเพิ่นบ่หลาย บ่มากมายครับ ก็ชุดเต็มก็หลายอยู่ครับ ชุดเต็มก็หลายอยู่ครับ 07 ก็มีครับ ชุดเต็ม ชุดเต็ม 07 09 ครับ 06 07 09 ครับ ครับ ก็เพิ่นก็สิมักเลข 0 ล่ะครับ เลขวิ่งของเพิ่นเนาะ 0 กับ 9 เพิ่นว่าซั่นครับ 0 กับ 9 เด้อ เพิ่นว่าครับ วิ่ง แต่ว่าก็บ่เขียนให้ดอกครับ เพราะว่ามันก็เลขวิ่งของเพิ่น เพิ่นก็ เพิ่นก็จัดมาอีกส่วนหนึ่งของเพิ่นเนาะครับเนาะ เลขวิ่งงวดวันที่ 1 มิถุนาเด้อครับเด้อ ครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เชียงยาครับ เพื่อเชียงยาก็สิมีกำลังจิตกำลังใจเนาะครับเนาะ ครับ <laughs> กำลังใจครับ สู้ต่อไปให้ FC เบิ่งครับ เชียงยาก็บ่ได้อิหยังมากมายดอกครับ ครับ เป็นสะพานบุญ เป็นแนวทางเนาะครับเนาะ พอสิให้ FC จับเบิ่งครับ ครับ 29 อันนี้ 92 เพิ่นกลับมาให้เนาะครับ ชุดเต็มของเพิ่นเป็น 29 ครับ 29 เพิ่นจับคู่มาให้ก็เป็น 92 บาดนี้ครับ กลับหัวกลับหางกลับเอาครับ FC ก็กลับเอา กลับไปหน้ามาหลังครับ กลับหน้ากลับหลังก็ได้ครับ อันนี้เป็นชุดของอิสราเอลนะครับเด้อ ครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็กดติดตามให้นำครับ เพื่อเพิ่นสิเน้นมาให้ครับ เน้นมาให้เม็ดเดียว ปกติเพิ่นก็สิเน้นมาให้เม็ดเดียวอยู่ครับ แต่ว่าก็ FC ก็บ่ได้ลงให้เบิ่งเนาะครับ ก็ให้แต่พี่น้องเพิ่นก็ถืกอยู่งวดเมื่อกี้นี่ครับ 03 นะครับ เพิ่นถืกอยู่ เพิ่นเอามาให้ เพิ่นเน้นมาเม็ดเดียว 03 ก็มันก็จ่อเนาะครับเนาะ ช่วงระยะจ่อๆ ผู้ใดก็ส่งมาให้เม็ดเดียว เม็ดเดียวจังซี้นะครับ ครับ อันนี้เป็นเพียงแนวทางเด้อครับเด้อ ครับ ครับ คลิปนี้เชียงยาก็บ่มีหยังล่ะครับ ครับ พ้อกันใหม่เนาะครับเนาะ คลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็ขอให้ FC อยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อ ให้โชคๆ หมานๆ ครับ ให้ร่ำๆ รวยๆ อยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อ ครับ สวัสดีครับ